ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับราคาทองคำกันแน่ครับทำไมจู่ๆถึงได้พุ่งทะยานแบบชนิดที่เรียกว่าทำลายทุกสถิติกันเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันให้ถึงแก่นเลยครับ ว่าอะไรคือสาเหตุเบื้องหลัง แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นคือ อนาคตของทองคำจะเป็นยังไงต่อไป โอ้โห ดูตัวเลขนี้สิครับ 4,166 ดอลลาร์ต่อออนซ์ นี่คือราคาทองคำในตลาดโลกนะครับที่พุ่งทำสถิติสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ไปแล้ว คือต้องบอกว่าตัวเลขระดับนี้เนี่ยไม่เคยมีใครคาดคิดว่าจะได้เห็นกันเร็วขนาดนี้มาก่อนเลยครับ แล้วที่ไทยล่ะ ก็ไม่น้อยหน้ากันเลยครับ ราคาทองคำแท่งบ้านเราก็พุ่งทะยานทำสถิติสูงสุดใหม่เหมือนกัน แตะที่ 64,200 บาทต่อ 1 บาททองคำเรื่องนี้มาแสดงให้เห็นชัดๆ เลยนะว่า ความร้อนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นพร้อมกันทั่วโลกจริง ๆ ก่อนจะไปกันต่อเนี่ยเราต้องเข้าใจคำคำนี้ให้ตรงกันก่อนนะครับ สินทรัพย์ปลอดภัยหรือ safe haven asset ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่ามันคือหลุมหลบภัยทางการเงิน คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เศรษฐกิจโลกดูวุ่นวาย มีความไม่แน่นอนสูงมากๆเนี่ย นักลงทุนก็จะรีบย้ายเงินของตัวเองมาเก็บไว้ในทองคำเพราะเชื่อว่ามันจะปลอดภัยที่สุด และนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลย วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้ไปทีละประเด็นกันนะครับ จะได้เห็นภาพชัดๆ เริ่มจากภาพรวมก่อนเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วไปดู 2 สาเหตุหลักๆ ทั้งเรื่องสงครามการค้าแล้วก็เศรษฐกิจของสหรัฐ จากนั้นเราจะมองไปข้างหน้ากันว่าผู้เชี่ยวชาญเขาคิดยังไง แล้วก็ปิดท้ายด้วยบทสรุปว่าเราควรจะวางแผนรับมือกับเรื่องนี้กันยังไงดี เอาละครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกสุดกันเลย ภาพรวมของสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรกันแน่ แล้วทำไมอยู่ๆทุกคนถึงพร้อมใจกันหันกลับมาสนใจทองคำกันอีกครั้ง คือประเด็นสำคัญที่สุดบนสไลด์นี้เนี่ยมันคือคำว่าความเชื่อมั่นครับ พอโลกเริ่มปั่นป่วนจากปัญหาเศรษฐกิจและการเมืองต่างๆ นานา ลองนึกภาพเงินทุนมหาศาลที่กำลังวิ่งหาที่ที่ปลอดภัยที่สุดดูสิครับ และทองคำก็กลายเป็นเหมือนแม่เหล็กขนาดใหญ่ที่ดึงดูดเงินทุนเหล่านั้น ให้ไหลเข้ามาทันทีเลย มาถึงตัวการแรกที่เรียกได้ว่าชัดเจนที่สุดครับ นั่นก็คือ สงครามการค้าระหว่างสองยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐกับจีน ซึ่งรอบนี้เนี่ยไม่ได้แค่กลับมานะครับ แต่กลับมารุนแรงยิ่งกว่าเดิมซะอีก โอ้โห มันเหมือนกับการแลกหมัดกันเลยครับ จีนเริ่มก่อนด้วยการคุมแร่หายาก ซึ่งกระทบอุตสาหกรรมเทคโนโลยีไปทั้งโลกเลย สหรัฐก็ไม่ยอมครับ สวนกลับทันทีด้วยกำแพงภาษี 100%คือนี่มันไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งกันธรรมดาแล้วนะครับ แต่มันคือสงครามเศรษฐกิจเต็มรูปแบบที่ส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกเลย แล้วผลที่ตามมาก็คือความโกลาหลสิครับ การค้าทั่วโลกเริ่มชะงักงัน พอความไม่แน่นอนมันสูงขนาดนี้ นักลงทุนก็เริ่มตื่นตระหนก ก็จะรีบถอนเงินออกจากตลาดหุ้นหรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆ คำถามคือ แล้วเงินเหล่านั้นมันไปไหนล่ะ ก็ไหลมาเข้าทองคำนี่แหละครับทำให้ทองคำกลายเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไปแบบเต็มๆ แต่นอกจากสงครามการค้าแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญมากๆ ซึ่งมาจากภายใน นั่นก็คือสภาพเศรษฐกิจของพี่ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาเอง เอ๊ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นกันแน่ ภาพนี้อธิบายทุกอย่างได้ดีมากๆครับ ลองดูตามไปทีละขั้นนะครับ พอเศรษฐกิจสหรัฐเริ่มส่งสัญญาณว่าดูไม่ค่อยดี ธนาคารกลางหรือเฟดก็ต้องเข้ามาช่วยพยุง ก็คือต้องลดดอกเบี้ย พอทำแบบนั้นปุ๊บ ค่าเงินดอลลาร์ก็จะอ่อนลง แล้วพอเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงเนี่ย ของที่ซื้อขายกันเป็นดอลลาร์อย่างทองคำก็จะดูมีราคาแพงขึ้นโดยอัตโนมัติ มันเป็นลูกโซ่แบบนี้เลยครับ ในวงการของนักวิเคราะห์กราฟเทคนิคเนี่ยเขามีคำพูดเท่ๆว่าพักเพื่อไปต่อครับ มันหมายความว่าการที่ราคาเนี่ยตกลงมานิดหน่อยหลังจากที่พุ่งขึ้นไปสูงปรี๊ดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไรเลยนะครับ แต่มันเหมือนกับการถอยหลังเพื่อตั้งหลัก แล้วเตรียมกระโดดให้สูงขึ้นไปอีกครั้งนั่นเอง เอาละครับ เราเข้าใจอดีตกับปัจจุบันกันไปพอสมควรแล้ว ทีนี้มาถึงเรื่องที่น่าจะตื่นเต้นที่สุดดีกว่า นั่นก็คือเรื่องของอนาคต มาดูกันว่าบรรดาเซียนๆระดับโลกเนี่ยเขามองราคาทองคำในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าไว้ว่ายังไงกันบ้าง ตัวเลขแรกที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือราคาคาดการณ์เฉลี่ยสำหรับปี 2026 นะครับ อยู่ที่ 4,400 ดอลลาร์ต่อออนซ์ คือต้องย้ำนะครับว่านี่แค่ค่าเฉลี่ยนะ ซึ่งก็ยังสูงกว่าราคาที่ทำสถิติในวันนี้ไปแล้วด้วยซ้ำ แต่ที่มันพีคกว่านั้นคือตัวเลขนี้ครับ 5,000 ดอลลาร์ นี่คือราคาสูงสุดที่มีการคาดการณ์กันว่าเราอาจจะได้เห็นกันภายในปี 2026 มันสะท้อนให้เห็นเลยนะว่าตลาดเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวทองคำมากขนาดไหน ผมว่าคำพูดนี้สรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ ยุคทองของสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยง มันหมายความว่าในโลกที่นับวันมันจะยิ่งผันผวนมากขึ้นทุกทีเนี่ย การมีทองคำติดพอร์ตเอาไว้ มันอาจจะไม่ได้เป็นแค่ทางเลือกแล้วนะครับ แต่มันจะกลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับนักลงทุนเลยทีเดียว เอาละครับ พอเรารู้ข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วเราควรจะทำยังไงดี มาดูกันครับว่าเราจะสามารถวางแผนการลงทุนจากข้อมูลทั้งหมดนี้ได้อย่างไรบ้าง สำหรับใครที่เป็นสายเทคนิคชอบดูตัวเลข นี่คือกรอบราคาที่น่าสนใจมากๆในตอนนี้ครับ ให้คิดง่ายๆว่าแนวต้านก็เหมือนกับเพดาน ที่ราคาอาจจะวิ่งไปชนแล้วก็หยุดพัก ส่วนแนวรับก็เหมือนกับพื้นครับ ที่ถ้าราคาตกลงมาถึงจุดนี้เนี่ยก็อาจจะมีคนเข้ามาช่วยรับเอาไว้ทำให้ราคามีโอกาสเด้งกลับขึ้นไปได้ ส่วนใครที่ไม่ชอบความเสี่ยงสูงมากนัก ก็มีคำแนะนำที่น่าสนใจครับ คือในเมื่อราคาเนี่ยมันขึ้นมาสูงแล้ว การขายทำกำไรออกมาบ้าง แล้วก็ลดสัดส่วนของทองคำในพอร์ตลงทุนของเราลงให้เหลือสักประมาณ 15-20%ตามภาพ ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีในการล็อกกำไร และก็ลดความเสี่ยงไปในตัวครับ สรุปเป็นกลยุทธ์ให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ข้อแรกถ้าลงทุนระยะยาวเนี่ยพอเห็นราคามันย่อตัวลงมา ก็อาจจะเป็นโอกาสให้เราทยอยซื้อเพิ่มได้ ข้อ 2 ถ้าไม่ชอบเสี่ยงก็ลดสัดส่วนลงมาบ้างอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ และข้อ 3 จุดชี้วัดที่สำคัญมากๆเลยก็คือ 4,100 ดอลลาร์ ตราบใดที่ราคายังยืนเหนือระดับนี้ได้ ก็ยังถือว่าอยู่ในทิศทางขาขึ้นที่แข็งแกร่งครับ
และนี่ก็คือบทสรุปของเรื่องทั้งหมดครับ ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน สุดท้ายแล้วทองคำก็ยังคงเป็นหลุมหลบภัย ที่ทุกคนนึกถึงเสมอเมื่อเกิดวิกฤต และดูเหมือนว่ายุคทองของสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยง ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วจริง ๆ คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ เราเตรียมพร้อมสำหรับยุคนี้แล้วหรือยัง
และทั้งหมดนี้คือภาพใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังการพุ่งขึ้นของราคาทองคำครับ ทองคำในวันนี้ไม่ได้ขึ้นเพียงเพราะคนอยากเก็งกำไร แต่มันสะท้อนถึงความไม่มั่นใจที่เริ่มกลับมาอีกครั้งในระบบเศรษฐกิจโลก เมื่อสหรัฐและจีนกลับมาเปิดศึกการค้าระลอกใหม่ ตั้งแต่เรื่องภาษี การจำกัดการส่งออกไปจนถึงสงครามเทคโนโลยี สิ่งเหล่านี้สร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น โลจิสติกส์สะดุด และนักลงทุนเริ่มมองหาที่พักเงินที่ปลอดภัย ซึ่งที่พักนั้นก็คือทองคำนั่นเองครับ ทองคำเคยเงียบไปช่วงหนึ่ง เพราะนักลงทุนไปไล่ตามสินทรัพย์เสี่ยง ทั้งหุ้นเทคโนโลยีหรือคริปโตเคอเรนซี แต่พอความไม่มั่นใจเริ่มกลับมา เงินก็ไหลกลับเข้าทองคำอีกครั้ง จนราคาทะลุ 4,100 ดอลลาร์ต่อออนซ์ และทำสถิติใหม่ทั่วโลก ขณะเดียวกัน ฝั่งเศรษฐกิจสหรัฐก็เริ่มส่งสัญญาณเปราะบาง จากปัญหา government shutdown ที่ลากยาว ตัวเลขเศรษฐกิจบางหมวดเริ่มชะลอตัว และตลาดเชื่อว่าเฟดอาจต้องลดดอกเบี้ยต่อเนื่องเพื่อพยุงเศรษฐกิจ ซึ่งทุกครั้งที่ดอกเบี้ยลด ดอลลาร์มักอ่อนค่า และทองคำก็มักพุ่งขึ้น พูดง่ายๆ คือเมื่อคนเริ่มกลัว ทองคำจะกลายเป็นสินทรัพย์ที่คนหันไปหาทันที แต่น่าสนใจมากกว่านั้นคือมุมมองจากสถาบันการเงินใหญ่ทั่วโลก หลายแห่งได้ปรับคาดการณ์ราคาทองคำขึ้นต่อเนื่อง บางสำนักถึงกับมองว่าภายในปี 2026 ราคาทองอาจแตะถึง 5,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้เลย แน่นอนครับ นั่นไม่ได้หมายความว่าทองคำจะขึ้นทุกวัน แต่มันสะท้อนว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคทองของสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยง ซึ่งทองคำกลับมาอยู่ในจุดศูนย์กลางของระบบอีกครั้ง สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้อาจไม่ต่างจากปี 2008 หรือปี 2020 ที่โลกเผชิญวิกฤตใหญ่ และทุกครั้งที่โลกเผชิญความไม่แน่ใจ ทองคำก็มักจะกลายเป็นคำตอบของคนที่ต้องการความมั่นใจ อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญที่นักลงทุนควรจำไว้คือ แม้ทองคำจะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย แต่มันก็ไม่ได้ปลอดภัย100%ราคาทองก็ยังมีขึ้นลงตามจังหวะตลาด และหากเราเข้าไปผิดเวลา หรือใช้ leverage เกินตัว ทองคำที่ควรจะช่วยป้องกันความเสี่ยง ก็อาจกลายเป็นความเสี่ยงเสียเอง ดังนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ฝั่งทองคำหุ้น หรือคริปโตเคอเรนซีสิ่งที่ต้องมีเสมอคือ แผนการลงทุนที่เหมาะกับตัวเรา เข้าใจความเสี่ยง รู้ว่ารับได้แค่ไหน และที่สำคัญคืออย่าลืมกระจายความเสี่ยงเสมอ สุดท้ายนี้ สิ่งที่บทเรียนนี้กำลังบอกเราคือ ในวันที่โลกไม่แน่นอน สินทรัพย์อย่างทองคำอาจกลับมามีบทบาทอีกครั้ง แต่วิธีที่เราจะอยู่รอดในเกมนี้ ไม่ใช่การคาดเดาว่าทองจะขึ้นอีกเท่าไหร่ แต่คือการวางกลยุทธ์ให้พร้อม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม และขอเน้นอีกครั้งครับว่า เนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ผู้ชมควรใช้วิจารณญาณ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และตัดสินใจด้วยความเข้าใจในความเสี่ยงของตนเอง ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าที่เราจะมาเจาะอีกหนึ่งประเด็นร้อนของเศรษฐกิจโลกครับ